โมเดลนะครับในวันนี้นะครับ กิจกรรมของเราได้ กำหนดจัดขึ้นใน วันนี้นะครับ โรงเรียนขนาดเล็กของเรานะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อ เป็นการประชาสัมพันธ์ เป็นการนำ ชุมชนนำนักเรียนนะครับเข้าสู่อาเซียนนะครับ ได้รู้จักว่าอาเซียนคืออะไรนะครับ วันนี้นะครับ ทางโรงเรียน ขนาดเล็กก่องข้าวน้อยโมเดลนี้ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเมตตาจากท่าน ดร.อภิชัยกรมเมืองนะครับ ท่านผู้มีเกียรติ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคู นะครับ และก็ ท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านนะครับ คณะผู้บริหารสถานศึกษานะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมได้ให้เกียรติมาให้กำลังใจกับพวกเรานะครับ บัดนี้คงจะถึงพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ในโอกาสนี้ กระผม ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.อภิชัยกรมเมือง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งนะครับ ประธานในพิธีนะครับ ได้ ทำพิธีเปิดและ กล่าวบรรยายในลำดับต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่าน โล ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านโนนไทรงามนะครับ ได้ที่แท่นนะครับเพื่อกล่าวรายงานนะครับ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.อภิชัยกรมเมืองประธานในพิธีได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญครับ ครับกล่าวคำบูชา พระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนบ้าน โนนไทรงามประธาน ในการจัดกิจกรรมได้กล่าวรายงานท่านประธานในพิธีเปิด ขอเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาจังหวัดยโสธรเขตหนึ่ง ท่านดรอภิชัยกรมเมืองที่เคารพอย่างสูงกระผมนายธีรพลพรหมวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนไทรงามในฐานะคณะกรรมการจัดงานของข้าน้อยโมเดลเปิดประตูสู่อาเซียนรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านกรุณาเสียสละเวลาได้มาเป็นประธานเปิด กิจกรรมในวันนี้ เนื่องด้วยกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก ประกอบด้วยโรงเรียนบ้านโนนไทรงามโรงเรียนบ้านสะเดาโรงเรียนบ้านหนองแฝกและโรงเรียนบ้านดอนมะยางกมสามได้รวมกลุ่มกันเป็นกล่องข้าวน้อยโมเดลเพื่อจัดการเรียนการสอนในระดับโรงเรียนขนาดเล็ก ได้ตระหนักถึงความสำคัญ ในการก้าวสู่อาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงได้จัดกิจกรรมขึ้นในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้เพื่อให้ครูผู้บริหารนักเรียนผู้ปกครอง ในเขตบริการ ได้รับทราบ มีความรู้ความเข้าใจ ในการเข้าสู่อาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวกับอาเซียนศึกษา ระยะเวลาในการจัดกิจกรรม สำหรับกิจกรรมในวันนี้จัดหนึ่งวันโดยมีกิจกรรม ดังนี้ การแสดงขบวนธงสิบชาติ การแสดงระบำอาเซียน การแสดงนิทรรศการอาเซียน เกมอาเซียน การแข่งขันการวาดภาพและตอบปัญหาอาเซียน งบประมาณในการจัดการงานครั้งนี้เป็นเงินทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาท โดยรับการสนับสนุนจากโรงเรียนขนาดเล็กทั้งสี่โรงเรียน และ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดยโสธรจำนวน สองพัน บาท ในการดำเนินงานครั้งนี้ มีท่านผู้มีเกียรติ ประกอบด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองคู คณะกรรมการสถานศึกษาทั้งสี่โรงเรียนผู้ปกครองนักเรียน และท่านผู้มีเกียรติ ในเขตตำบลหนองคู วิทยากรในการจัดนิทรรศการครั้งนี้ประกอบด้วยคณะครูกลุ่มโรงเรียน ของข้าวน้อยโมเดล และได้รับการอนุเคราะห์จาก โรงเรียนอนุบาลยโสธร ซึ่งให้นักศึกษาฝึกสอนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีได้มาร่วมจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควร กระผมได้ขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดโครงการ ชม การแสดงของนักเรียนเยี่ยมชมนิทรรศการเป็นลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
รับกราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนท่านนายก ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคน ถ้ามาเห็นวันนี้ ผมมีความประทับใจ มีความดีใจ มีความ คิดว่าบ้านเมืองเราจะไม่เป็น สองรองใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกศิษย์ลูกหาลูกบ้านหลานเมืองของที่นี่จะเป็นผู้ที่ก้าวทันโลกก้าวทันบ้านก้าวทันเมือง อาเซียนไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งจะมีมาเมื่อวาน อาเซียนเป็นการก่อตั้งมาเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมาก ครั้งแรกรู้สึกว่าจะมีอยู่ สองสามประเทศ คิดกันขึ้นนะครับเมื่อ สี่สิบแปด ปีที่แล้ว เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปลายปี คิดกันมาเป็นปีเลยจนลุมาล่วงมาถึงปี สองพันห้าร้อยสี่ จากนั้นก็มี เพื่อนมาร่วมอีก สองประเทศ เวลาทอดระยะเวลามาเป็น ห้าหก ปี เพื่อนมาร่วมอีกก็มาคิดกันว่าที่แรก ร่วมมือกันทางเศรษฐกิจเฉยๆ ขายของร่วมกันแลกเปลี่ยนกันขายสินค้าเอาสินค้ามาแลกกัน อย่างเช่นบ้านสะเดาบ้านโนนไทรงามเอาของมาแลกกันเฉยๆที่แรก จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นความร่วมมือ เพิ่มขึ้นไม่ใช่เปลี่ยนเพิ่มขึ้นทั้งทางการเมืองการทหารอะไรต่างๆยุคนั้นเป็นยุคที่มีการ เผยแพร่ลัทธิคอมมิวนิสต์ ลัทธิเสรีนิยมกำลังหลากเข้ามาก็มีการร่วมมือกัน นั่นแหละคือที่มาของอาเซียน แต่เมื่อมาถึงวันนี้แล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นสิบประเทศที่พวกเราเห็นธงชาติร่วมกันนี่นี่คือ ไม่อยากจะบอกว่าเป็นความร่วมมือแห่งความรักสมัครสมานเพียงอย่างเดียว แต่ลึกๆภายใต้ ความร่วมมือนั้นคือการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบ เป็นการแข่งขันที่ไม่ต้องใส่นวมถ้าเป็นนักมวย คือมือเปล่าว่ากันเลย ใครดีใครอยู่ ใครดีใครรอด ใครเก่งที่สุดคนนั้นคือผู้ยิ่งใหญ่ นี่คือสิ่งที่ท้าทาย คนรุ่นเราไม่น่าจะได้รับผลกระทบมาก แต่ว่ารุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่สามารถที่จะอยู่ในตลาดการแข่งขันอยู่ในสนามแข่งขันที่สมบูรณ์แบบ ที่ต้องอาศัยความรู้ความสามารถ ปฏิภาณไหวพริบทักษะต่างๆ ไปไม่รอดแน่ ถ้าไปไม่รอดมันจะเป็นยังไง พวกเรา คงจะเคยดูทีวี ประเทศกรีซล้มละลาย นะ ประเทศกลุ่มตะวันออกกลางมั่วกันไปหมด เขารวมกันมาก่อนนะ อย่างอย่างกลุ่ม อี ยู กลุ่มตลาดร่วมยุโรป เขาเขารวมกันเหมือนเราเนี่ย แล้วก็ทำเป็นรูปเป็นร่างมาก่อนเรา แต่ทีนี้เราก็จะเห็นนะ เป็นบทเรียนที่ล้ำค่า คือไปแข่งกันปุ๊บ เอาแค่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องเดียว หนึ่งในเศรษฐกิจที่เขาเปิดเสรีการค้าเรื่อง สินค้าชิ้นเดียว คือรถยนต์ ที่เห็นได้ชัด เยอรมันก็ผลิตรถยนต์เป็น กรีซก็ผลิตรถยนต์เป็น อิตาลีก็ผลิตรถยนต์เป็นราคาแพงๆทั้งนั้น คันละสามสิบ สิบ สี่สิบล้าน ไอ้อังกฤษก็ผลิตรถยนต์เป็น ฝรั่งเศสก็ผลิตรถยนต์เป็น แต่ทีนี้เมื่อเปิดตลาดเสรี เหมือนเราจะเปิดอีก แปดร้อยกว่าวัน ก็จะขายแข่งกันเลยทีนี้ ห้ามตั้งกำแพงภาษี ห้ามกีดกัน ห้ามอะไรทั้งสิ้น แล้วทีนี้ สมมุติเยอรมันเขาผลิตรถเบนซ์ นะ ราคา เอา สองพัน ซีซี ราคา สี่ล้านบาท เอา แค่นี้ดีเลยล่ะ แลนไวกว่าโม แลนหันกว่าโม <laughs> ทุกระบบอะไรสมบูรณ์แบบหมด ในขณะเดียวกันอังกฤษผลิตรถยนต์โรลส์รอยซ์ออกมาราคา ห้าสิบ ล้านบาท สองพัน ซีซีเท่ากัน ผลิตเบนท์ลีย์ออกมาราคา ยี่สิบ ล้านบาท ซีซีเท่ากัน เกตผลิตออกมา แลนหอดเนี่ยบ่หอดเนี่ย <laughs> ตายน้ำทางเนี่ย แต่ราคา สามล้าน สี่ล้านเหมือนเยอรมัน อิตาลีก็ผลิตออกมาเหมือนกัน แล้วก็ทุกประเทศก็ผลิตออกมาเหมือนกัน ทีนี้ก็ขายแข่งกัน เป็นยังไง ไอ้ที่คุณภาพไม่ดีตกขอบไปเลย คือกรีดผลิตออกมาร้อยคันขายได้ศูนย์คัน ขายไปขายมาผลิตออกมาบริษัทเริ่มเจ๊งเริ่มเจ๊งเริ่มเจ๊งก็ ทับถมกันไปทีนี้ เมื่อมันเจ๊งเข้าไปมากๆล้มละลาย บริษัทเจ๊งคนก็ไม่ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหน เศรษฐกิจก็พันกันเข้ามาหมดทีนี้ มันเมื่อไม่มีเงินปัญหาสังคมก็เกิดก็ มันเป็นยังไงงูกินหาง แล้ว ประเทศอื่นๆที่จะเจริญรอยตาม เช่นสเปนฟุตบอลเก่งๆ อิตาลีนี่ประเทศใหญ่ๆทั้งนั้น
แบตพอไหมแบต
ที่จะมีลักษณะเหมือนกรีซนี่เพราะอะไร
แบบ นี่ใช่ไหมคะ
เพราะว่าถ้าจะ
น่าจะหมดแล้ว
เออคงคงเอาเอาเหลือไว้เท่าที่จำเป็น
เปรียบเทียบคุณภาพ ที่เขาเรียกว่าทรัพยากรมนุษย์
ไม่ต้องไม่ต้องเอายาว
อ๋อ
เราเอา
ทรัพยากรคนเนี่ยแปลว่าหายใจได้ทรัพยากรมนุษย์แปล
เอาเป็นช็อตเป็นช็อตไป
พอหรือยังคะ
ว่าคนที่พัฒนาแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เอากดนี่ใช่ไหมคะ
ทรัพยากรมนุษย์ของเยอรมันเนี่ยเขา
กดตรง
เขาพัฒนาคนเขาได้เยี่ยมมาก เขาเตรียมคนเขาไว้พร้อม คนเขามี
มันมันเหลือ
มันไม่อยู่
คุณภาพ
รายการแสดงของนักเรียนอยู่
เห็นไหม มีคุณภาพ
เหรอคะ
ที่สนาม
จนจนหยุดยั้งไว้ไม่อยู่
ก็สัก
สงครามโลกสองครั้งเกิดเพราะเยอรมันหมด
ครึ่งนาทีก็พอ